อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ต่อเนื่องจากที่เราได้สัญญาณเรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้สัญญาณเรียบร้อยนะเราก็จะไปออกออเดอร์กันนะครับสำหรับ Android นะครับ Android หรือว่าเอ่อ iOS แบบแบบเดิมนะครับ หลายๆ คนก็จะมีตัวนี้นะครับ เราจะใช้แอป MT4 นะครับนี่นะครับ MT4 หรือ MT5 นะครับ ก็แล้วแต่นะครับออกออเดอร์ได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวอย่างที่ผมจะใช้ MT5 นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราเข้าไปอ่านะครับ สมมติว่าสัญญาณที่เราได้มาโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาออกออเดอร์กันนะครับ โดยการที่เราไปกดนะครับมุมบนมุมบนขวานะครับ ตรงนี้นะครับ กดบวกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกตัวนะครับ เลือกตัวของสกุลเงินที่เราจะทำการเทรดนะครับ แต่ในตัวอย่างนี้เราจะเทรดทองคำนะครับเราก็เลือก XAU USD นั้นเราจะเห็นว่าบนหัวเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนเป็นทองคำแล้วนะครับ อันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับที่เราต้องดู อันที่สองนะครับบรรทัดแรกตรงนี้นะครับ มันจะมีเมนูของเราต่างๆให้เลือกนะครับ โดยปกติเราจะเลือกเมนูที่หนึ่งนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราอ่านค่าทางเทคนิคไว้แล้วนะครับ เราก็จะใส่เมนูที่ สอง หรือ สาม อันนี้คือแล้วแต่นะครับ อันนี้คือแล้วแต่เรา แต่โดยปกตินะครับ ถ้าเกิดสัญญาณมาณตอนนั้นนะฮะ แล้วเราคัดกรองมาเรียบร้อยแล้ว เราจะออกออเดอร์เลยก็คือใช้เมนูที่หนึ่งนะครับ ตารางบรรทัดที่สองนะครับ บรรทัดที่สองเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า leverage นะครับ leverage หรือตัวตัวคูณนั่นแหละนะครับ ในเมื่อเรามีทุนน้อย เราจะทำยังไงให้ไปสามารถเล่นกับตลาดได้ในปริมาณที่สูงนะเหมือนกับเราซื้อหวยอะซื้อหวย สิบ บาท แล้วได้กำไรถ้าถูกได้กำไร เจ็ดสิบห้า บาทเหมือนกันเลย อารมณ์เดียวกัน หรือเราซื้อลอตเตอรี่แค่ ร้อย บาทนะครับ แต่เราไปลุ้นที่ หก ล้านบาท เจ็ด ล้านบาทประมาณนั้นนะครับ ฉะนั้นตัวคูณเยอะก็เหมือนเราลงเยอะ ตัวคูณน้อยก็เหมือนเราลงน้อย ตอนนี้ตัวคูณอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สอง อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครยังไม่เข้าใจนะครับ ไปวางแผนความเสี่ยงกับผู้แนะนำอีกทีนึงนะครับ ว่าทุนของเราเนี่ยควรที่จะออกหลอตนะครับ ตรงนี้ช่องที่สองเนี่ยนะครับ ตารางที่สองเนี่ยเขาเรียกว่าหลอตนะครับ เราควรจะออก lot size ที่เท่าไหร่อ่านะครับทีนี้บรรทัดที่ สาม บรรทัดที่ สาม ตัวแรกก็คือ SL SL หมายถึงว่านะครับถ้าเราขาดทุนเราจะยอมขาดทุนที่ราคาเท่านี้เท่านี้ แต่ถ้าเรากำไรนะครับ เราจะกำไรที่ราคาเท่านี้นะครับ ประมาณนี้เท่านั้นเอง นั้นพอเราได้ค่าต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว เราก็กดออเดอร์ด้านล่าง จะ buy หรือจะ sell ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่ที่เราคัดกรองมานะครับ สมมุติเรา buy นะครับ มันก็จะถูกเข้าคิวไว้นะครับ แต่เมื่อกี้ที่เราเห็นเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ตลาดปิดก็จะออกออเดอร์ไม่ได้ แต่ถ้าวันทั่วไปนะครับ ก็จะสามารถออกออเดอร์ได้นะครับ คราวนี้เมื่อเราออกออเดอร์เรียบร้อยนะครับ เราออกออเดอร์เรียบร้อย เราก็จะมาดูหน้าการซื้อขายก็คือหน้านี้นะครับ เราจะมาดูหน้าการซื้อขายก็คือหน้านี้มันจะขึ้นออเดอร์ ณ ตอนนี้ผมใส่ออเดอร์ไว้นะครับ มันก็คือมันขึ้นต่อให้เป็นวันตลาดปิดมันก็จะคงค้างอยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวเลขกำไรแต่ว่าเรายังไม่ได้กำไรจริงนะครับ เราต้องปิดออเดอร์ในวันที่ตลาดเขาเปิดก่อนนะครับ เราถึงจะปิดออเดอร์ได้นะฮะ โอเค แล้วก็นะครับ ช่องที่สาม มันก็จะเป็นประวัตินะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะดูประวัติวันนี้ ประวัติสัปดาห์ที่ผ่านมา เดือนที่ผ่านมา สาม เดือนที่ผ่านมา หรือจะดูไปในช่วงที่เรากำหนดเวลาว่าเราจะไปดูช่วงไหนนะครับ สมมติว่าผมดูสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มีกำไรเท่านี้ เดือนที่ผ่านมาล่ะนะครับ มีกำไรเท่านี้ขาดทุนเท่านี้นะครับ มันก็จะขึ้นออเดอร์ให้กับเราที่เราประวัติในการเทรดของเรานะครับ หรือเดือน สาม เดือนที่ผ่านมานะครับ มีกำไรเท่าไหร่นะครับ อย่างช่องแรกมีกำไร สามพัน เหรียญนะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นประวัติการเทรดของเรานะครับ ออเดอร์ไหนกำไร ออเดอร์ไหนขาดทุน ออเดอร์ที่มีกำไรก็จะเป็นสีฟ้า ออเดอร์ที่ขาดทุนก็จะติดลบแล้วก็เป็นสีแดงอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นประวัติให้กับเรา อันนี้คือวิธีการออกออเดอร์วิธีการใช้ MT โฟร์ MT ไฟว์ นะครับ โอเค